กลับมาอีกแล้วกับ หนึ่ง วันทำอะไรเป็น edition ไปต่างประเทศนะคะ ก็คือไป Jakarta กันวันนี้ก็ตื่นเช้ามา Terminal สาม นะคะ ที่ Changi Airport แล้วก็นั่งสายการบิน Citilink ซึ่งแบบเห็นเครื่องแล้วตกใจเครื่องเล็กมาก แต่ก็ลืมไปว่าเออ นี่ก็คือเครื่องไซส์ขนาดปกติของสายการบินที่แบบค่อนข้าง economical นะ แป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะคะ กันที่ Jakarta อันนี้ก็มาลงในสนามบินอะไรก็ไม่รู้ชื่อยาวมากจำไม่ได้นะคะ ก็นั่งแท็กซี่กันต่อเข้าเมือง ทานอาหารกลางวันไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าหิวโซมาก แล้วก็มาทานมัทฉะกันต่อ <laughs> ถามว่าถามว่ามันมันคืออาหาร local ตรงไหนก็คือไม่เลยสองมื้อแรกที่ลงมากินก็คืออาหารอะไรก็ไม่รู้ทั่วไป แล้วก็เดินช้อปปิ้งกันนะคะ ห้างแถวๆนั้น ก็ได้เป็นชาแนลที่ใฝ่ฝัน เพราะว่าในไทยไม่มีขาย สิงคโปร์ไม่มีขาย เวียดนามไม่มีขาย มาเลไม่มีขาย มาเจอที่นี่คือโชคดีมากก็เลยซื้อมาหนึ่งกลุ่มแล้วก็เช็คอินกันที่โรงแรมเนาะคืนนี้ก็นอนกันที่ Holiday Inn Express นะคะ ก็แลกคืนฟรีมา แล้วก็ออกไปทานอาหารเย็นกันเนาะก็เป็นเป็นร้านอาหาร local แถวๆนั้นนะคะ เป็นข้าวไก่ทอดที่นี่คือชอบกินไก่ทอดกันมากไม่รู้เป็นอะไร คือทุกมื้อเป็นไก่ทอดหมดเลย แล้วก็นั่ง Grab ไปไปห้างแถวๆนั้นนะ มันก็มีห้างเยอะมากเลยแถวเนี้ยแต่ว่ารถติดมากนะคะ มาถึงห้างแรกก็เป็นห้างที่ไม่ได้ตั้งใจจะมา เพราะว่าปักหมุดมาผิดที่แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เลยเดินเล่นกันซะหน่อย เดินไปเดินมา มันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรมากคุณผู้ชมก็เลยไปอีกห้างหนึ่งห้างที่สมควรที่จะมาแต่คือห้างปิดแล้ว มาถึงห้างปิดห้างปิดหนึ่งทุ่มงงเป็นงง ฉันเป็นงงมากก็เลยมาเดินแถวๆอีกย่านหนึ่งนะคะ มี museum มีนู่นมีนี่มีนั่นแล้ว ช่วงนี้เขาก็คือมีเทศกาลแบบโชว์ไฟต่างๆ ใดๆ แต่คือนอกจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เดินไปเดินมาก็เจอบ้านผีสิงก็เลยอ้าเข้าเล่นจะหน่อยคุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปเลยคือผีน่ากลัวมากเป็นคนแบบเดินออกมาร้องแฮ่แฮ่ใส่หน้าเลยอะไรเงี้ยฉันก็กรี๊ดใส่ผีกลับ